สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชม รีโว่ สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่งแค่นี้ก็หล่อได้ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ แค่นี้ครับ ใส่แม็กใส่ยาง แต่งแบบ standard standard นี่นะฮะ เห็นไหม รีโว่ สองจุดสี่ ก็พอตัวนะครับ ดูนะฮะ หล่อได้นะครับ แต่งแค่นี้เองนะครับ ดูนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ใส่ที่ค้ำตรงนี้นะฮะ ก็หล่อเฟี้ยวแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนพี่ๆคนไหนติดตามคลิปอันนี้อยู่ ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ